อ่ะ มูละมูละในเอกะมูลยมกะเหมือนเดิมทุกอย่าง ทีนี้มาดูจากตัวเก่าตัวเก่านี่ก็คืออ่าเยเกจินามาธรรมาสเพเตนามะมูมูลาติก็เปลี่ยนจากตรงเนี้ยให้เพิ่มเป็นมูละมูลา นะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ก็เพิ่มมาอีกมูละมูลา แก้ตรงไหน แก้ตรงไหน นี่นามะมูละมูลาติ ถูกไหม อ่า อ่า อันนี้ก็ เอ่อตรงนี้ก็แปลว่า ชื่อ อ่า อ่าอันนี้คำแปลก็ชื่อว่ามูล อ่าที่เป็น นามมูลใช่ไหมนะก็แก้อย่างนี้ แค่นั้นเองก็จะสำเร็จเป็นสองมูลแล้วส่วนตั้งสันนิษฐานสังสยะเหมือนเดิมทุกอย่างนะเหมือนเดิมทุกอย่างก็ไม่ได้ แก้ไขอะไรนะก็จำเอานะจำเอาว่าจากของเดิมอะแก้ไขตรงไหนบ้างเพื่อมันเข้าสู่ในรูปแบบของสองมูล นะเหมือนกัน เยเกจินามาธรรมาก็ได้จิตแปดสิบเก้าเจสิกสองนิพพานถามว่าธรรมเหล่านั้นทั้งหมดชื่อว่ามูลที่เป็นนามมูลใช่ไหมก็ได้นามมูลเก้าใช่ไหมนามมูลเก้าถ้านี่นามมูลเก้าก็เอานามมูลเก้าที่เป็นสองบทขึ้นแสดงก่อนปุริมะโกฏฐาสะนเววะนามะเนี่ยแก้ตรงไหนล่ะทีนี้ อ่าก็แก้เป็น อ่ามูละ มูลานิ อันไหนก็แก้ตรงนี้ขึ้นมานะก็เสร็จแล้วจากตัวเก่าที่เราท่องไปเมื่อตะกี้นี้อ่าที่เหลือก็องค์ธรรมกลุ่มเดียวกันอวเสสานามานะนามะ อืม นะนามะ อ่า อย่างนี้ใช่ไหม เอออ่ะ อืม อ้าว อันนี้ก็เหมือนกัน ปฏิโลมปุจฉาอ่า อ่า เยวาปนะนามะ เออนะมู ละมูลานี่มีคอมมาอยู่นะดูให้ดี นะมูลาอันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ฉะนั้นเวลาจะตั้งอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมทุกอย่างเออ อันนี้เร็วดี นี่ไงที่บอกว่าถ้าใช่จบวันนี้ก็จะจบไง ถ้ายิ่งไม่ต้องท่องด้วยยิ่งจบไวไว
ต้องท่องเพราะมันจำไม่ได้
อ๋อ ต้องท่องใช่ไหมอ่าฉะนั้นแก้ให้เสร็จไวแล้วจะได้ท่องกันต่อ ต่อมาก็จบแล้วรูปแบบเหมือนเดิมก็ดูดูที่เปลี่ยนจากตรงมูลนายเป็นมูลมูลนายจากนามะมูลาเป็นนามะมูลมูลานะจากวิสัชนานเววะนามะมูลานิเป็นนเววะนามะมูลมูลานิส่วนอวเสสานามาธมานะจากนามะมูลาก็เป็นนามะมูละมูลานะอันนี้ก็นามะมูลาเป็นนามะมูละมูลานอกนั้นก็เหมือนเดิม นะก็จบแล้ว ต่อมา ตรงนี้ก็เปลี่ยนตรงไหนเอ่ย อ่ามูละมูละในใช่ไหม เนี่ยสองแล้วก็ มูละมูละในเห็นไหม มูละมูละในเอกะเหมือนเดิมเอกะเหมือนเดิมก็เยเกจินามาธรรมาเหมือนเดิมตรงนี้ก็เปลี่ยนแค่นี่เห็นไหม นี่ เนี่ยลบลบตัวนี้ออก อ่าก็เป็น มูละมูลาติเห็นไหม เอออ้าวอ้าวขีดให้แล้วอ้าวอ่ะอันนี้ก็ มีมูลที่เรียกว่าเป็นมูลอันเดียวกันอ่าก็แปลว่าตรงนี้มี มูลที่ เรียก ว่า เป็นมูลนะ อันเดียวกันกับนามมูลใช่ไหมก็แปลแค่นี้เองนะที่เปลี่ยนจากมูลเดียวเป็นสองมูลก็ดูตัวแปลเอานะถ้าดูรายละเอียดจริงๆก็ไป ไปเทียบเอากับกุศลบทอกุศลบทเพราะว่าแสดงแต่ละอันแต่ละอันให้เรียบร้อยแล้วตรงนั้นอันนี้ถือว่าน่าจะสรุปแบบกระชับได้แล้วอะไรประมาณนั้น นะวิธีตั้งก็เหมือนเดิมแปด เก้า สองนิพพานอันไหนมีมูลที่เรียกว่าเป็นมูลอันเดียวกันก็ เหมือนกับมีมูลเป็นอันเดียวกันนั่นแหละอันเดียวกันก็จะได้สเหตุกะจิตเจ็ดสิบเอ็ดเจสิกห้าสิบสองเวนโมในโมนี่มีมูลที่เรียกว่าเป็นมูลอันเดียวกันส่วนไม่มีมูลนะเป็นอันเดียวกันกับนามมูลก็เหตุกะจิตสิบแปดอัญญาสิบสองโมในโมแล้วก็นิพพานนี่ก็เป็นนามที่ไม่ประกอบด้วยเหตุอันนี้ก็จะเป็นนามที่ประกอบด้วยเหตุก็เลยว่าแสดงเป็นบาลีก็ ปุริมะปริปุณปัญหาสรุปะทัศนวิสัชนาที่มีวิพังโดยตรงเนี่ยนะเพราะว่าสองบทมีมากกว่า นามมูล มีทั้งจิตมีทั้งเจตสิกเยอะ อ่าก็เอาบทเดียวแสดงก่อนปุริมะก็เป็นนามที่เป็นอเหตุกะก็ ตัวนี้ เอกมูละ มูลัง ตีเส้นด้วยไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นเนี่ยไม่เนี่ยไม่เนี่ยไม่มีมูลที่เรียกว่าเป็นมูลอันเดียวกันกับนามมูลในเวลาเราจะแปลอย่างเงี้ย นะ เนี่ยไม่ไม่มีมูลที่เรียกว่าเป็นมูลอันเดียวกันกับนามมูลเห็นไหม ไม่มีมูลส่วนอันเนี้ย กล่องเนี้ยกล่องเนี้ยสองบทก็เสตุกังนามังนามะมูเลนะเหมือนเดิมตรงนี้ก็แก้เป็นอะไร เอกะมู เอกะมูละมูลังก็เป็นสองมูล นะเนี่ย
นามที่เป็นสเหตุกะ
อ่า
นามที่เป็นสเหตุกะ
อ่าที่ประกอบด้วย กุศลมูลอกุศลมูลอัพยากตะมูลนั่นแหละนะชื่อว่านามที่เป็นเสตุกะ นะที่มี
มีมูลที่เรียกว่า เป็นมูลอันเดียวกัน
อันนี้ไม่มีมูลอันนี้ก็มีมูลไปเลยมีมูลที่เรียกว่านะมีมูลที่เรียกว่าเป็นมูลอันเดียวกันกับนามมูล อ่ะปฏิโลมปุจฉาก็เปลี่ยนตรงไหนเอ่ย เยวาปนะนามมูเลนะ เอกะมูละ อ่าเอกะมูละ เอกะมูละมูลา เนี่ยเห็นไหม สัพเพเทตมานามาติเหมือนเดิมนะคำแปลก็ดูเอาจากข้างบนนั้น ก็เสตุกะจิตเจ็ดสิบเอ็ด ห้าสิบสองเวทโมในโมสาจิรุแล้วก็ปะสะปะกังที่ในปันปะสะปะกังเนี่ยถามว่าอันไหนเป็นนาม อ่าเจ็ดสิบเอ็ด ห้าสิบสองเป็นนามอ่ารูปทั้งจิตตชรูปทั้งกรรมชรูปไม่ใช่เป็นนาม นะไม่ใช่เป็นนามก็ท่องจำตรงนี้ให้ได้ นะ กลุ่มองค์ธรรมนิดเดียวเองไม่ได้เยอะแยะ นะแต่ใจจะท่องจำให้ได้หรือเปล่านี่แหละอยู่ที่ใจ เออไม่ได้อยู่ที่พระอาจารย์ พระอาจารย์บอกแล้วมันไม่ได้เยอะ แต่ใจนี่จะท่องไหมแค่นั้นเองถ้าท่องใช้เวลาไม่นาน คือหนึ่ง ท่องนะถ้าใครจำได้ไวก็ได้ก็ดีไปถ้ามันไม่ได้ไวแต่มันคุ้นปาก นะมันคล่องปากมันไหลลื่น นะนั่นนะ แต่ถ้าอยู่เฉยๆนะโอ้กว่าจะได้สักคำนี้ยากเหลือเกินนะ ฉะนั้นต้องไปท่องนะ เนี่ยอ่านไม่ค่อยจะได้แม่ชีด้วยอ่ะ ได้เนาะแม่ชี แม่ชีมีตัวช่วยตัวช่วยเหรอ โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ยห้อมล้อมแม่ชีเลยแม่ชีต้องเก่งแล้วนะ อ่าก็ได้แล้วบทเดียวสองบท อันนี้ไม่สาจิรุสิบเจ็ด ที่ในปัญจะแล้วก็ปัญจโวการะเสตุกปฏิสนธิกรรมชรูปตัวนี้เป็นรูปธรรมอาศัยนามมูลเกิดขึ้นอาศัยนามมูลเกิดขึ้นสภาวะเขาเป็นอัพยากตะ ธรรมไม่ใช่ นามธรรม นะสภาวะเขาเป็น อัพยากตะธรรมคือเป็นตัวรูปธรรมอะไรไม่ใช่นามธรรมอ่าก็เลยไม่ใช่เป็นนามนะปุริมะโกฏฐาสะแสดงก่อนเพราะว่าแสดงก่อนเพราะว่าสองบทมีมากกว่าตัวนามมูลเก้า นะมีมากกว่านามมูลเก้าก็เลยเอาฝั่งนี้แสดงก่อนฝั่งหนึ่งบทแสดงก่อนนามะสมุฏฐานังรูปังนามะมูเลนะเอกะมู มูอะไร
มูละมูลัง
อ่าเห็นไหม เนี่ยก็มันเข้ากับตัวนี้เอกะมูละมูอะไร นะ
มูละมูลัง
เอกะมูละ
มูลัง
อ่า
นะนามัง
ต่อ ต่อตรงนี้เนาะ
มูลัง
อ่าอ้าวเนี่ย
นะนามัง
ขีดเส้นด้วยไหม เอออ้าว อ่ะ นี่อ้าวที่ตัวเปลี่ยน
เอาไว้
ตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยน
ว่าเธอไม่รัก
<laughs> เสตุกาจิตเจ็ดสิบเอ็ดเจสิกสองเว้นโมในโมสองที่เป็นได้สองบทก็มีบาลีว่านามัง นามะมูเลนะก็ตรงนี้แต่เดิมเป็นเอกะมูลัน
ก็เป็นเอกะ
เจวะ
มูลังเจวะ
อืม อ่า
เอกะ
เอกะมู มูละ
มูลันเจวะ
มูลัน เจวะ แล้วก็นามันจะเนี่ย
เรียกว่า
อันนี้ก็ไม่ได้เขียนเนาะ เนี่ย อันนี้หนึ่งเนาะ หนึ่ง สองสาม อันนี้สี่นะ อันไหนอีก อันนี้เขียนอันนี้หนึ่งสองสามสี่อันนี้ยังใช่ไหม อันนี้เขียนแล้วหนึ่งสองสามสี่
รูปรูปัง
อันนี้หนึ่ง
รูป
หนึ่ง
สมุฏฐาน
สอง สาม สี่อันนี้ควบกันนะห้า อ่า อันนี้ล่ะ หนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สาม อันนี้สี่ นะดูดูด้วยนะแปลตามลำดับ อันนี้ที่เขียนตัวเลขคือวางลำดับการแปล ภาษาไทย นะภาษาไทยก็จบแล้วต่อมา อ่านามบทมูละอะไร
มูละในมูละมูละใน
อืม อ่ามูละ มู ละ ในอันนี้เขียนหนึ่งก็ต้องเป็นสอง อ่ะแต่ตรงนี้เป็นกอไก่คอไข่คอควายใช่ไหมหรือคอระฆัง อ่ะก็ว่ากันไปก็แล้วกัน อัญญมัญญะเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นนาเยเกจินามะมุเลนะเอกะอะไร
มูละ
เออ
มูละ
ตัวเล็กนะ เอกะมู ละ มูลาอ่ะ เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้ ธรรมาสัพเพเต
อัญญะมัญญะมูละมูลา
อ่าตรงนี้ก็เป็นมูละ มูลา ติอ่ะ อันนี้ก็ชื่อว่ามูลที่เรียกว่าใช่ไหม ถูกไหม
ชื่อว่ามูลที่เรียกว่า
อ่า
เป็นมูลซึ่งกันและกัน
ชื่อว่ามูล
ที่เรียก
ที่เรียก ว่า เป็นมูลซึ่งกันและกันกับนามมูลเห็นไหมก็ดูตรงนี้เอา อ่ะอ่ะตีเส้นให้แล้วอันนี้ก็ตีเส้นให้แล้ว ชื่อว่ามูลชื่อว่ามูลที่เรียกว่าเป็นมูลซึ่งกันและกันก็มาดูตัวนี้ก่อนว่า ธรรมธรรมเราใดเราหนึ่งมีมูลที่เรียกว่าเป็นมูลอันเดียวกันกับนามมูลมีอยู่ก็เจ็ดสิบเอ็ด ห้าสิบสอง สิบเจ็ดแล้วก็ปะสะปะกังเป็นองค์ธรรมบทตั้ง มีมูลชื่อว่ามูลซึ่งกันและกันเนี่ยกับนามมูลก็ได้แค่นามมูลเก้าเว้นโมในโมสองอ่าฉะนั้นองค์ธรรมมันจะอยู่ตรงไหนนี่มันจะอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหมตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแบ่งออกมาตรงนี้แบ่งออกมาเก้า แบ่งออกมาเก้าแล้วส่วนที่เหลือทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้เลยนะจะเป็นบทเดียวว่าเวลาจำแนกโกฏฐาสะก็แสดงองค์ธรรมสองบทแสดงองค์ธรรมบทเดียวอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ นะก็จบแล้ว เอาตัวไหนแสดงก่อน สองบทนะเพราะมีนามมูลอย่างเดียว ก็เป็นอย่างนี้อ่ามูลานิยานิเอกโตปัจฉันตินี้ นามะมูลานิตัวเดิมเลยนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอ่า อ่าจะเปลี่ยนตัวไหนล่ะ เอกะ ไม่นี่เปลี่ยนตัวนี้
เอกะมูละ มูลา
เออเอกะมู มูละ
มูลานิ
มูลา นิ
เจวะ
อ่า
อัญญมัญญะมูละมูลานิจะ
อ่า อ่านี่เอกะมูละมูลานิเจวะอัญญะอะไร
อัญญมัญญะ มูละมูลานิ
เออนี่อันนี้เปลี่ยนสองที่ใช่ไหมอัญญมัญญมูละมูลา นี้แล้วก็จะ อ่ะเนี่ยนะเปลี่ยนตัวนี้กับตัวนี้ นะต่อเป็นสองมูลขึ้นมา ส่วนองค์ธรรมอยู่กลุ่มนี้ทั้งหมดนะ นะไม่ต้องพูดเยอะนะเพราะเราก็ท่องไปแล้วด้วยนะก็เอายกตัวนี้มาใส่ตรงนี้เลยเป็นอวเสสานามะมูลสาชาตธรรมานี่ศัพท์เดิมเลยศัพท์เดิมเลยก็มาเปลี่ยนตรงไหนเอ่ย
เอกะมูละ มูลา
อ่าเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหมเอาสีดำนี่แหละ
เอกะ
เอกะ มูละ มูลา นะจะอัญญะอะไร
มูละ มูลา
อ่านะจะอัญญะมัญญะมูลา ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา ปฏิโลมปุจฉาเยวาปนะนามะบุเลนะอัญญะอัญญะอะไร อ่ามูละ มูลา สัพเพเตธรรมานะเหมือนเดิมทุกอย่างฉะนั้นองค์ธรรมสันนิฐานบทนี่อ้าว สันนิฐานบทก็นามหมุนเก้าเป็นหมู่ในโมสองเป็นนามไหมอ่าก็เป็นนาม นะเป็นนามอันนี้เป็นสังสยบท เป็นนามก็จบแล้ว อามันตาปัจฉาปฏิวิสัชนานามอันนี้องค์ธรรมสองบทนะ ก็คือองค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกันใช่ไหม อ่าก็จบแล้ว นะนี่เร็วไหม เนี่ยตรงนี้ความเข้าใจอยู่ตรงนี้นิดเดียว ตรงนั้นก็จะเหมือนกันหมดเลย นะ เอามีอะไรสงสัยถามได้ ไม่งั้นจะไว ท่อง ท่องต่อใครออกไปชี้
ไปเลย อ่าน
อ่ะ อ๋อด็อกเตอร์เสียงดังแทนครับ
เจ๊ อ่านว่าหรือให้ตุ่นให้ตุ่นให้ตุ่น
ตุนนะ
ให้ตุ่น
อ่ะตุนไว้